สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจาน่าก็จะมารีวิวอาหารใหม่นะคะ อันนี้จาน่าก็ลองซื้อมาดูนะคะ เพราะว่าเห็นมันมีปลากับกุ้งนะคะจาน่าก็ว่าจะลองให้แฮมสเตอร์ของจาน่าเนี่ยได้รับแบบพวกเนื้อสัตว์บ้างนะคะจาน่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนดีกว่าค่ะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็มีแบบมันก็มีให้เห็นอาหารข้างในนะคะ แต่ว่าดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า โชโช โช แกะไม่ออก เอาออกแล้ว ดูสิคะปลามาเป็นหัวเลยนะคะ เป็นหัวเลยค่ะ อันนี้มีอีกหัวหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแฮมสเตอร์จะกินได้ไหม เดี๋ยวลองพามอคค่าออกมาก่อนแล้วกันค่ะ มอคค่ามานี่เร็ว นี่มานี่มีอะไรให้กินด้วย มานี่มอคค่าออกมาเร็ว มอคค่าออกมาเร็ว มีหัวปลาให้กินด้วยกินเป็นไหม อันนี้ให้ดมให้ดมอ่ะให้ดมให้ดม ให้ดมนี่มานี่มานี่อยากกินออกมา อยากกินออกมา มานี่ มานี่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 เอามากินข้างนอกดีกว่ามา มานี่จริงๆกินได้แล้วนี่ นี่ ลงมาลงมาลงมาปลอดภัยปลอดภัยเอาลงมา อีกนิดเดียวมาค่ะมันมา อ่า อ่ามาค่ะ มาค่ะไม่ต้องกลัวอ่ามานี่มาอันนี้กินแล้ว ให้ชิมให้ชิมมานี่มา ให้ชิมมาค่ะไม่เอาไปไปทางโน้นมานี่ให้มานี่ มาค่ะกินแล้วกินกินกินอยากให้ชิม มาค่ะดูดูมาค่ะนี่ชิมนี่ชิมนี่ ชิมชิม อะ อะอะ มาค่ะกินกันสิอยากเห็น แต่แนว มาค่ะกินกินตรงนี้ก็ได้อะ มาค่ะกินก่อนแล้วกินกินกินดู ดูค่ะวางไว้ในท่อก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่รู้มันจะกินไหมนะคะ อุ้ยมาค่ะนี่ชิมเร็ว มาค่ะกินแล้วค่ะท่านผู้ชมดูค่ะ โอ้ยอร่อยไหมอ่ะ ดูจะอร่อยเนาะ เย้แฮมสเตอร์กินปลาได้ด้วย หนูที่ไหนกินปลาได้เนี่ยหนูที่นั่นอ่ะ เฮ้ยกินด้วย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ ไหนดูซิมีกุ้งไหมเนี่ยเดี๋ยวจะได้ขอหากุ้งก่อนนะคะ อุ้ยบอกเลยเอา เอามาค่าเอาไปใหม่อ่ะเอาไปเอาไป ค่ะนี่ก็จะเป็นข้างในถุงนะคะ ข้างในถุงเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยธัญพืช อาหารแห้งนะคะ แล้วก็มีพวกปลานะคะ แต่ว่ากุ้งเนี่ยจาน่ายังไม่เห็นนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ด้านล่างหรือเปล่านะคะ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันค่ะ ให้อลิสกินดูบ้างนะคะหยอดข้างล่างอลิสนี่อะไรเนี่ยดูดิอลิส เฮ้ยอลิสกินด้วยอะทำไมลูกแฮมสเตอร์กินเนาะทำไมแม่ไม่กินอ่ะให้เอาไปเลย ให้อ่ะชิม ยำยำ กินสิเอาไปเลยให้ให้ โอเค อร่อยไหมอ่ะอลิสอร่อยไหม แต่อย่างน้อยอลิสมันก็กินนะ
น้องๆครับ อย่าลืมกด subscribe พี่จาน่าด้วยนะครับ